แล้วเบอร์โทรศัพท์โคตรเยอะนี่เลยกูโทรก่อนเลยรับสายกูเปล่า อาการนี้รับสายชัวร์ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
หลาดแดงหลาดแดงไปรอเลยเจอเลื้อนอยู่นู่นกำลังไป
รออยู่นี่ไงครับรอกับแก๊งอะไรสูทดำๆอะไรไม่รู้เนี่ยยืนอยู่ไม่รู้กี่คนอ่ะ
โอเค
เคยเป็นหัวหน้าแก๊งมาก่อนทำไมอยากเข้าทำไมมองแก๊งนี้ไว้
มีแต่เขาอะครับที่มาชวนผม
ตอนนี้มันเป็น damage ใช่ไหมแล้วก็ผมว่ามีสล็อตว่างอยู่ผมก็เลยชวนเขาเข้าแก๊ง
ตอนเป็น damage อะนะ
ใช่แต่เขายังไม่พร้อมตอนนั้น
แก๊งอะไรคิงดำชัวร์
เขาว่าเดี๋ยวรอผมมีอาวุธมีรถก่อนครับแล้วตอนนี้ผมก็มีรถแล้วก็อาวุธแล้วรอขึ้นอาวุธ
สวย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  โอ้หลังดำตึงหูพอจูน
มีรถพอสแล้วก็อาวุธปากหลามดำ
ผมยังมาไม่ถึงเดือนเลย
วันนี้โหดจริงโหดจริงโหดจริงรับ
แล้วกำลังจะทำอะไรต่ออ่ะ
ผมก็ว่าอันอาวุธก่อนครับ
เป็นไม้หรอหรือว่าเป็น
เล่นมีด
เบส
เบส
แล้วระหว่างนี้ทำไมถึงไม่ได้หาแก๊ง
เอ้าผมฟาร์มอย่างเดียวเลยฟาร์ม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ผมแกล้งเขาได้ปะฮัลโหลครับฮัลโหลอยู่ปะพี่อยู่ปะเนี่ย
รอลองรถแมนบอ
ใช่ไม่ผมแกล้งเขาได้ปะผมจะปั่นเขาได้ปะฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหลครับ
มองขึ้นไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้หมอกอะไรโอเคนาทีอย่างนี้ได้ยินนะร้องเพลงได้ยินพูดธรรมดาไม่ได้ยินเฉยโอเคได้ไม่ ผมไปปั่นเขาได้ป้ะเนี่ยเขากำลัง test แก๊งอยู่เห็นปะเห็นแล้วคนคือแก๊งอยู่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยวพี่โดนส้นตีนเอานะ
กลัวอะไรอะแก๊งลูกเน่นไม่ใช่เหรอแก๊งนั้นคุณไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ แก๊งใต้นัดคุณอะใช่ไหมใช่ปะคิงดอมไงไปปั่นเขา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 
ไม่ใช่พี่อันนี้
ยังไงนะยังไงนะ
เหยียดนะครับ
พี่โซโฮ
แบบเหยียดเหรอ
ใช่ใช่
ยิงโดนอะไรมา
ชิบหายโอ้ยพี่ผมไม่รู้จริงพี่โอเกือบแล้วกระโดนกระทืบแล้วกะไปปั่นแล้วไงเมื่อกี้ไงคิดว่าคิงดอมเห็นสูตรดำๆเหมือนกันนะ
ไม่มีสูตร
โอ้ใช่เหรอ
ใช่
ชิบหายแล้วเข้าใจผิดตลอดเลย
ลงสูตรไม่ได้
อ๋อแต่เห็นเขาบอกจะขยายอะไรสูตร
กระแดงครับกระแดง
บอกเขาแล้วผมยืนแอครอนานแล้วเออว่าแต่มีคนจะให้ผมจูนไอ้นั่นด้วยอะไรนีโอด้วย
โยกี้โซโฮรอนานแล้ว
ดีมากเล่นเขากดดันเขาไปถือว่าดีมาก
พี่โยกี้บอกว่าบอกมันรอต่อไป
ได้โอเคได้พี่โอเคขอหน้านะคุยหน้าบ้านนะครับอาการเนี้ยได้เลยคีดอสด้วยสัตว์มีดอสด้วยเฮียมาจริงมาจัดสัตว์มีดอสเฮียมีดอสด้วย
เอ้าสลับอะไรไปมา
ไหนเนี่ยก็อยู่
ไปไหนอะพี่ไปไหนล่ะ
หน่อยส่งพาวหน่อย
นั่นไงกูว่าละปะมาพี่ขึ้นมาลำบากกูจริงในชีวิตนี่พี่เอ้ยขึ้นมาครับชิบหายพี่เมื่อกี้ผมเกือบไปแล้วอ่ะไอ้ทักไอ้แก๊ง EXP เมื่อกี้ผมคิดว่า Kingdom พี่ กะใส่เต็มที่เลยอ่ะ ขอบคุณมากพี่สำหรับกล่องจูนพี่เจอกันครับผมง่วงนอนแล้วดิโอเคไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยเลยอันนี้อาการยังไม่คุยด้วยเอ้าได้ R34 ระวังโดน R32 กิน
ถ้ากล้าก็ลองดู
นะโหอันนี้ขู่เกินพี่ขู่เกินที่ไหนครับ
ผิดไอ้สัตว์ไอ้จอ R2 ไว้นี่ได้ไหม
โอ้โห R32 ไว้นี่ได้ปะหายแล้วพี่ขอ 2,000 พี่ตังมา กูส่งกูได้ขับ XA ชัวร์ ดีมากครับ อยากเล่น GTB จังเลยอยากเล่น GTB จังเลย
ได้ครับผม
งานไงดีมาก เอาชิบหายแล้วพี่โยกี GTB แรงจังเลย GTB แรงจังเลยเช
เดี๋ยวผมไปจูน
ด
Furia ก่อนบอสขึ้นมาขึ้นมา
เชด เช
ขึ้น
ด
ไปดูขึ้นไปดู
เชดไปพี่ รถเบาชัวร์ Furia เดิมๆเป๊ะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ถ้ากดเติมเงินใส่เบอร์คิวบี้ไปก็ได้ครับง่ายดี
อุ้ยพี่ก็ได้อยู่นะเนี่ย แล้วเดิมๆแรงอยู่นะเนี่ย
พอยดิ พี่ออกวอลแป๊บนะพี่จูน Furia ก่อน
เฮ้ยแรงอยู่นะพี่ทำไปเล่นไป
เอ้ย200ไม่ถึงตอนแรกไม่ถึง200เมื่อกี้
เฮ้ยมาทำไปเล่นไปพี่มันแรงจังอ่ะ
ไม่ใช่ตอนแรกไม่ถึงก่อนเลีย
ใช่เหรอทำไมมันแรงจังอ่ะ
พี่ยังบอกเลยมันแม่ขับได้180เองวะ
เฮ้ยแรงจริงพี่อันนี้แรงจริงพูดจริงซ่อมยังพี่รอบแรกอ่ะ
แล้วแต่ว่ายังไม่รีประเทศ
โอ้ยสะบัดรถเบาโอเค ผมรู้อยู่ถ้า Furia ตัวนี้ผมเคยจูนอยู่ นั่นไง
จัด
ไปเดี๋ยวผม check point ให้แป๊บนึงนะ
ขอดีกว่า XA มันดีกว่า XA อยู่แล้วดิ
กำลังเช็คให้อยู่ครับอาจจะได้ทรงๆเดียวกับ T20 ความแรงอ่ะเคยลองไหมครับ
โอ้โห T20 หรอ
ความแรงความแรงเฮ้ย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 45
ก็ของไอ้นิโน่ไง
point เอา
เวอร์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 
เฮ้ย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 เอาเยอะเกินอันนี้เยอะจริงนะนี่อันนี้ผมก็เดี๋ยวขอหาค่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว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 เฮ้ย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 พี่มาจริงพี่มาจริงเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเดี๋ยวค่อยพูดกันก็ได้มึงบอกกูมาว่ามันดีไหม ระดับไหนดีมากดีสุด
ใครผมวะโอ้โห
คันเนี้ย
เฟี้ยวอ่ะพูดจริงนะเนี่ยพี่เฟี้ยวจริง
เฟี้ยวกว่าทุกคันที่กูมีไหม
แรงกว่า XA พี่อ่ะ
เชี่ยจริงอะนะแรงกว่าคันนั้นอีกเหรอ
แรงกว่า XA พี่อีกบอกเลยทรงน่าจะคล้าย GTB เลยอาการอ่ะ
ที่ขอนึบๆแล้วกัน
นึบๆแบบว่านึบๆยากพี่รถคันนี้เบาอ่ะพี่เคยลอง T10 ไหมอาการจะใกล้เคียงกันนั่นแหละ
โอ้โหไม่เอาคว่ำนะ
ไม่คว่ำ
ยังไงก็ไม่ต้องเพิ่มแรงอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายมันก็แม็ก240จัดมาเลยแล้วกัน
เอาง่ายๆพี่เดี๋ยวพี่เชื่อผมดีกว่าไหมอ่ะตรงๆเลยเชื่อผมไหม
เชื่อมึงอ่ะจัดมา
วงเลี้ยวโคตรดีอ่ะตอนเนี้ย
ใช่เปล่าขอวงเลี้ยว50เลยได้ปะล่ะ
ไม่ได้มันไม่ถึงพี่ตอนนี้ก็เยอะแล้วเนี่ย
ขอ60 เลยแล้วกัน
โอ้โหพี่ชิบหายให้มาอยู่ 40
ลดให้หมดเลยเพิ่มวงเลี้ยวให้เต็มหลอดฉันแหละ
นั่นแหละไปไม่ต้องวิ่งกันละจอดนิ่งๆดีกว่างั้นอ่ะเดิน
หยอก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 
พี่เชื่อผมไหมถามอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ
เชื่อมึงแล้วลูกค้ามันจะเยอะขนาดนี้หรือวะเขาก็มาจากกูทั้งนั้นแหละ
เออชิบหายขอบคุณมากครับพี่สำหรับลูกค้าแล้วกันนะ
ก็มาดูกันเขาก็ถาม
ชิบหายจูนไป เชี่ยจูนไปจูนมา ให้พอยติดลบเฉยโอเคพี่เชื่อผมแล้วกันมาเดี๋ยวจัดให้
ลูกค้ามึงเยอะนะอย่างที่บอกอ่ะ
เออใช่เยอะจริงไม่รู้มาจากไหนชิบหายขยันโทรมาแม่งมีแต่เบอร์ไม่รู้จัก
กูทั้งนั้นถามกูกันกูก็ส่งให้หมดอ่ะ
ดีมากพี่ดีมากพี่ผมจะได้รันอาวุธไงเดี๋ยวผมขอเกาะพี่ได้ไหม
แล้วยังไงอ่ะรออยู่เอเคก็รออยู่อ่ะ
ผมกำลังเคลียร์อยู่พี่กำลังเคลียร์อยู่เอเคเราประชุมเหรอพี่
ไม่ใช่รอมึงเข้านี่แหละ
อ่ะ โอ้โห ได้พูดอย่างนี้โอเคเลยเดี๋ยวรอผมดันสวิตช์ก่อนโอ้ไม่
ใช่ทำอาวุธอะไรให้เรียบร้อยก่อนหนักนะเข้าแก๊งหลายอย่าง
เออ ก็ใช่ไงก็ผมบอกแล้วไงรอผมดันอาวุธเสร็จก่อนไง
เดี๋ยวในจอ
ผมกำลังลังเลอยู่ตอนเนี้ยระหว่าง point เท่านี้กับเท่านี้อ่ะ
พี่ชอบเล่นในเมืองอะถ้าลายขาวต้องเอา XA อะเพราะว่าไปลองมาแล้ว XA แม่งสุดสุดมากลายขาวอะ
ใช่ใช่พี่ เป็นหนึ่งนะน่าจะแรงแล้วล่ะผมจริงๆตอนนี้ผมกำลังลังเลระหว่างอัตราเร่งเท่ากับ XA หรือจะเอามากกว่า XA ดี
มันต้องมากกว่า XA ดิเพราะเองบอกว่ามันดีกว่าไม่ใช่หรอ
ใช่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 งั้นเอาตัวนี้แล้วกันนะ
ถ้ารถเบาก็เน้นหนึบไม่ใช่หรอ
ไม่รถเบาเน้นหนึบไม่ได้พี่ยิ่งรถเบาอ่ะยิ่งห้ามใส่การยึดเกาะเยอะเลยถ้าใส่ยึดเกาะเยอะคือมันจะตีลังกาเลยพี่ พูดจริงนะเนี่ย ไปพี่
เอาแบบไอโน่นะไอโน่แรงจริงของมันน่ะแต่ว่าเลี้ยว
ข้างไหนพี่ข้างไหน
ไอT20ไงของไอโน่ไง
อ๋อใครจูนหน่อยพี่
นั้นเราจะก็ไปเพจคว่ำมันอยู่เลยถามว่าใครจูนเดี๋ยวก็โบก
อ๋อเออว่ะชิบหายแล้วไม่ผมจำชื่อคนจูนให้ไม่ได้ไง
ก็มึงไง
ไปพี่เริ่ม พี่เชีย
เฮ้ยสอ
แรง แรงแรงไอ้เชียแรงจริงอันนี้แรงจริง
ทะลุนรกไหนอะ ก็เหมือนมันจะคว่ำ เอ้ยเกินถ้าเรียวอย่างงี้เกินเดี๋ยวจะคว่ำไหมเนี่ย
ไม่ความพี่ เห็นไหมไม่ความ พี่เชื่อผมก่อนสิพี่ต้องเชื่อผมก่อน
อ้าว อะไรเลยเมื่อกี้ที่ส่งลูกค้าไปหาแน่
เชื่อพี่โคตรแรงพี่แรงจริงอันนี้แรงจริงดูดิ แป๊บเดียวแม่งวิ่งเนี่ยแล้วอ่ะ204แล้วอ่ะ
เจ็ด
เชี่ยแรงจริงผมพูดจริง
เป็นแรง ได้ขับดอสประมูลพี่ยัง2.5 ล้าน
ยังเลยพี่ไปผมเชื่ออันนี้แรงจริงพี่อันนี้แรงจริงเบิกเก็บรถก่อนพี่เก็บรถก่อน เชี่ยอันนี้แรงกับ XA พี่อีกบอกเลยโคตรพุ่งอ่ะ เชี่ยเวอร์จริงอันนี้เวอร์จริงพี่พูดจริงเวอร์จริง เก็บเลยพี่เก็บไปเลยเก็บไปเก็บ โอเคเดี๋ยวไก่ตื่น ที่คุณดูแรงจริงไอ้สัตว์แรงเยี่ยเลยเชี่ยพี่แรงจริงเหรอเนี่ยผมได้โม้นะเนี่ย
ขึ้นมา ไปขอลองหน่อย
ขึ้นไม่ได้วะอ๋ออยู่นี่
ฝั่งนี้ข้างหลัง
ไปพี่จัดไป เป็นไง
พุ่งพุ่ง
เรียบร้อยเตรียมเป็ดคันแล้วทีเนี้ย XA ไม่ขับละ เชี่ยโคตรแรงอ่ะพี่ลองเหินดูพี่รถคันนี้จะเหินง่ายมาก พอรถมันเบาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวดีจังวะ
ใช่ไง
ใช่ผมวะ เอาไอ้เหี้ยรถเบาเข้าแรงเหมือน XA ไม่ได้อะ
ใช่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 มันผมบอกแล้วไงพี่มันคล้ายกับ T20เลยรถเนี้ย ผมเคยจูนมาก่อนไงผมเลยรู้ แต่ไม่แรงจริงนะพี่พูดจริงนี่แรงจริงสาระเลยสาระแรงจริง แบบเวอร์อะพุ่งจริงอันนี้พุ่งจริง เนี่ยจะเจิมต้นไม้ซะแล้วไง
เอ มันก็แรงอยู่นะ
ไม่ใช่ก็แรงอยู่นะพี่มันเกินคำว่าก็แรงอยู่นะไปนานแล้วพี่ไอเนี้ย มันเกินไปแล้วพี่ตำรวจที่ไหนจะตามทันเนี่ยชิบหายโคตรแรงเลย มันไต่ขอบไหมพี่ผมลืมถาม
อะไรนะ
มันไต่ขอบได้ไหมอ๋อ ก็เหยียบอะไรอ่ะ
เหมือน ไอเด็กอะลองดูปะล่ะ
ได้พี่มา
ขอบที่ไหนยากๆอะ ไปลองดู
มาผมขอลองนิดนึงแล้วกันนะ
ทางง่ายว่ะ XA ของพี่ไม่โคตรถูก
แต่ XA พี่มันวิ่งไม่เร็วขนาดนี้ไง
ใช่วิ่งเร็วมันเร็วตอนหลังไงแต่
เดี๋ยวผมลองเข้าโค้งให้ดู
ตลอด เกมก็คือโดนยิงยาง
คุมไม่ยากนะพี่คุมง่ายนะ ดูดิพี่เข้าโค้งโคตรดี
นี่จะ25อย่างเดียว
เรียบร้อยเข้าโค้งนี้ได้ถือว่าผ่าน
ลองไต่ดู ขึ้นไฮเวย์เลย
ได้พี่ผมขอลองวงเลี้ยวแป๊บนึงชิบหายแล้วพูดแล้วโหเรียบร้อยเป็นไงล่ะมึงกดพูดไปแล้วเล่นไหมไม่ได้ พี่ถามหน่อยพี่ใครจะตามพี่ทันผมถามหน่อย
ต่อรอ
แรงจริงพี่ตำรวจตามไม่ทันรอบต้นอ่ะโดนแดกขาดเลย
ช่วงรถมันค่อนข้างสูงป่ะ
เบาๆครับใจเย็นครับคุณตำรวจเอ้าโห ไม่เบาเลยเฮ้ยที่ไต่ง่ายอยู่นะเนี่ยแต่รถมันเบาอ่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่ผู้หญิงคนนั้นไปอยู่กันได้ไงวะไปนี่
ตรงไหน
ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยหยุด ตู้ไฟอ่ะ เฟย่าเหรอ
มันจะมาเดินเองอ่ะ
เดินเองอ่ะ
พับหน้าจอรอบนึงครับพับหน้าจอรอบนึง
จอช่วยเปล่าช่วยเปล่า
เอาชิบหายแล้วทำไมโดนล็อกมืออ่ะเขาโดนจับหรือเปล่าพี่เขาโดนจับหรือเปล่าลืมถาม
ก็โดนจับอยู่นั่น
ก็โดนล็อกมือเนี่ยเลยอ่ะ
มันหลุดเองได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ต่อนอได้ไหม อุ้มได้ป่ะพี่
ให้อุ้มไหม
มันทำอะไรไม่ได้เลยมันค้างอ่ะตอนนี้
อุ้มต้องอุ้มแล้วพี่มันบั๊กแน่เลยอุ้มต้องอุ้มครับอุ้มไปส่งสอนอแล้วให้ตำรวจปลดให้
ไม่ได้อ่ะไม่ได้
ทำไมมันเดินเองอ่ะ
ไม่รู้เรียกเขามาได้ไหม
มันยังไงนี่ไงโอ้ยชนโอ้โหเบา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 
ตลอดเห็นคนเดินหรือเปล่าหรือมันแคสหรือยังไง
ไม่เห็น
ฮะ
เอ้าแล้วทำไมผมเห็นคนเดินอ่ะ
ผมก็เห็นเหมือนกันตำรวจ
เอาล็อกมือไว้อ่ะ
นี่ไงนี่เดินอยู่เนี่ย
มันมีอยู่คนเดียวตอนนี้
พูดจริง
เขาบักอ่ะเดินไปไหนแล้วไม่รู้น่ะเกย่าฮัลโหล
มันทำอะไรไม่ได้เลย
ไหน
คุณได้ยินเสียงเขาไหม
ไม่ได้ยิน
เอ้า
ทำอะไรไม่ได้เลย
นี่วิญญาณเหรอนี่
เอาชิบหายใครครับนี่
อยู่กับเฟย่าเนี่ย
ผมก็ได้ยินตำรวจได้ยินไหมเนี่ย
น้องโดนล็อกแล้วเขาขึ้นรถ
ไม่ได้ ไม่เห็นเลยไม่เห็นตัวเลย
แล้วล็อกรถทำไมไม่จับไปแล้วปล่อยเขาเดินไป
นั่นสิ
ไม่มันไม่เห็นตัวตอนนี้
ต้องตามมอเข้าใหม่
ลองหน่อยไหมลองหน่อยไหมพี่ไปซีอาแปะเขาขิงเราไงลองหน่อยไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวไปลองก็ได้ปะ
ต้องตามมอเข้าใหม่ไหมเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขาตำรวจไม่เห็น
เออใช่เหมือนกันเลย
เขาเดินติดกำแพงอยู่เนี่ยตลอด
เดี๋ยวไปไต่ผมแล้วกันนะพี่เดี๋ยวไปไต่ผม